สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริง ๆ นะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! บอกลาเลิกขาดบุหรี่ บุคลิกดีขึ้น เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อแอดไลน์เข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ครอบครัวของสถาปนิกหนุ่มคนหนึ่งนะครับ เขามีชื่อว่าอีวาน อีวานนั้นอยู่กับภรรยาแสนสวยของเขานะครับ แล้วก็มีลูกชายกับลูกสาวอีก2คน และในวันนี้ภรรยากับลูกๆของเขาจะเดินทางไปเที่ยวตากอากาศที่ชายทะเลนะครับ แต่ว่าอีวานนั้นไม่ได้ไปด้วย เพราะว่าเขามีงานต้องทำ หลังจากที่ส่งลูกๆกับภรรยาขึ้นรถแล้ว อีวานก็อยู่บ้านคนเดียว อยู่กับเจ้าหมาน้อยตัวหนึ่ง ขณะที่อีวานกำลังทำงานตอนกลางคืนอยู่นะครับ ภรรยาของเขาก็ได้วิดีโอคอลเข้ามา แล้วก็ให้เขาคุยกับลูกๆ ทุกคนอยากให้พ่อมาเที่ยวด้วย อีวานก็บอกไว้ว่าพ่อจะรีบทำงานให้เสร็จแล้วจะรีบตามไป แต่อีวานไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นด้านนอกบ้านมีคนกำลังแอบมองเขาอยู่ หลังจากที่วางสายจากภรรยาไปแล้ว อีวานก็ได้นั่งทำงานต่อ แต่ว่ามันมีเสียงคนเคาะประตูที่หน้าบ้าน เขาจึงลุกขึ้นไปดู พอเปิดประตูออกไปก็เจอกับหญิงสาว2คนที่กำลังเปียกฝน พวกเธอบอกว่ากำลังหลงทาง อยากจะขอใช้โทรศัพท์หน่อย เพราะว่ามือถือของพวกเธอนั้นเปียกเปิดไม่ติด แท็กซี่พาพวกเธอมาส่งที่นี่ เธอเคาะดูหลายบ้านแล้ว แต่ว่าไม่มีใครอยู่เลย ไปเที่ยววันหยุดกันหมด อีวานนั้นก็ดูลังเลนะครับ ว่าจะให้พวกเธอเข้ามาข้างในดีหรือเปล่า แต่ในที่สุดเขาก็พูดเลยว่าถ้าพวกคุณจำเป็นจริง ๆ ก็เข้ามาใช้โทรศัพท์ของผมก่อนก็ได้ แต่ว่าพวกเธอบอกว่าเธอจำเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนไม่ได้ จึงอยากจะรบกวนใช้คอมพิวเตอร์ของอีวานสักแป๊บหนึ่งก่อน เผื่อว่าเพื่อนๆของเธอจะเล่น Facebook อยู่ ถ้าพวกเธอได้ที่อยู่แล้วก็จะรีบไปทันที อีวานก็บอกไปว่าไม่มีปัญหา แล้วก็ให้พวกเธอเข้ามาในบ้านนะครับ จากนั้นอีวานก็ได้ไปเอา iPad กับผ้าเช็ดตัวเอามาให้พวกเธอ แล้วพวกสาวๆก็ได้แนะนำตัวเองนะครับ คนที่ผมบลอนด์ชื่อว่าเบล ส่วนคนที่ผมดำมีชื่อว่าเจเนซิส หลังจากที่ทักทายกันแล้ว เบลก็ได้บอกว่าสมัยนี้ไม่มีทางที่จะมีคนยอมให้คนแปลกหน้าทั้งสองคนเข้ามาในบ้าน อีวานก็เลยได้ตอบไปว่าอาจเป็นเพราะผมมองดูแล้วพวกคุณไม่น่าจะเป็นอันตราย หรือว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริง ผมก็คงจะรับมือไหว หลังจากที่เจเนซิสได้เล่น Facebook ไปพักหนึ่งนะครับ เธอก็รู้ว่าพวกเธอนั้นมาผิดที่แท็กซี่พามาส่งสกายเลย อีวานก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวผมจะเรียก Uber ให้ละกัน และมันจะมาถึงที่นี่ภายใน 45 นาที จากนั้นทั้งสองสาวก็ได้กระซิบกระซาบกันนะครับ อีวานก็เลยถามไปว่ามีอะไรหรือเปล่า เจเนซิสก็เลยบอกว่าถ้าคุณไม่ว่าอะไรเราอยากจะอบเสื้อผ้าสัก10 นาทีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปปาร์ตี้กันต่อไม่อยากจะไปทั้งๆที่เสื้อผ้ายังเปียกอยู่อีวานก็บอกไปว่าก็ได้เดี๋ยวผมจะไปเอาเสื้อคลุมมาเปลี่ยนให้นะแล้วอีวานก็เอาเสื้อผ้าของสาวๆไปเข้าตู้อบนะครับส่วนพวกเธอก็ใส่เสื้อคลุมอาบน้ำแล้วอีวานก็ได้ชงชามาให้พวกเธอดื่มแก้หนาวตอนนั้นเองพวกเธอกำลังดูเครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วก็เห็นว่าอีวานสะสมแผ่นเสียงไว้เยอะมากอีวานก็เลยบอกไปว่าสมัยก่อนตอนที่ยังเรียนหนังสืออยู่เขาเคยทำงานเป็นดีเจแต่ตอนนี้เขาสะสมแผ่นเสียงเป็นงานอดิเรกแล้วทั้ง3คนก็ได้นั่งพูดคุยกันนะครับพวกสาวๆก็ถามว่าแล้วภรรยาคุณไปไหนล่ะอีวานก็เลยบอกไปว่าเธอพาลูกๆไปเที่ยวชายทะเลจริงๆแล้วเรามีแผนว่าจะไปฉลองวันพ่อด้วยกันที่นั่นแต่พอดีผมมีงานเข้าจากนั้นพวกสาวๆก็เลยไปกอดอีแวนนะครับแล้วก็พูดว่าไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวพวกเราจะอยู่ร่วมฉลองวันพ่อคุณก่อนก็ได้อีแวนเห็นท่าไม่ดีเขาก็เลยได้ลุกออกมาแล้วไปนั่งที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ว่าพวกสาวๆก็ยังพูดยั่วยวนอีแวนอยู่พวกเธอบอกว่าเคยนอนกับผู้ชายที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนอีแวนหรือบางคนก็มีอายุเท่าๆกับอีแวนอีแวนเลยเปลี่ยนเรื่องคุยนะครับเขาได้เปลี่ยนไปคุยเรื่องเกี่ยวกับภรรยาของเขาบอกว่าเธอนั้นเป็นศิลปินงานศิลปะที่อยู่ในบ้านนี้ทุกชิ้นการออกแบบบ้านเป็นผลงานของเธอทั้งนั้นและในเร็วๆนี้เธอก็จะมีงานที่แกลเลอรี่ใหญ่แห่งหนึ่งที่ LA แต่ว่าตอนนั้นพวกสาวๆก็ยังตามไปนั่งประกบอีวานอยู่นะครับจนอีวานเลยต้องพูดออกมาว่าจริงๆแล้วผมไม่ค่อยชินกับการที่สาวๆมาเปิดอกพูดคุยเรื่องบนเตียงต่อหน้าต่อตาผมแบบนี้พวกสาวๆก็เลยบอกว่าอีแวนอย่าคิดมากเลยมันก็แค่เรื่องเซ็กแล้วอีแวนก็ได้ลุกจากพวกสาวๆนะครับไปนั่งที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามอีกแล้วแล้วอีแวนก็หยิบมือถือขึ้นมาดูนะครับก็ปรากฏว่า รถ Uber จะมาถึงภายใน 20 นาที แล้วอีแวนก็เปลี่ยนเรื่องคุยอีกครั้งนะครับถามพวกเธอไปว่าพวกเธอทำงานอะไรพวกสาวๆก็บอกว่าพวกเธอเป็นแอร์โฮสเตสได้ท่องเที่ยวไปประเทศต่างๆมากมายยิ่งถ้าได้รู้ว่าจะได้อยู่ที่ประเทศนั้นแค่วันสองวันพวกเธอจะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดแล้วก็อีกเหมือนเคยนะครับพวกเธอก็เล่าว่าได้นอนกับผู้ชายที่ประเทศนั้นประเทศนี้มากี่คนแล้วอีแวนก็ได้แต่ยิ้มแย่ๆไปนะครับดูทรงแล้วอีแวนไม่น่าจะรอดแน่ๆครับคืนนี้แล้วเขาก็ได้หยิบมือถือขึ้นมาดูอีกครั้งนะครับมันก็บอกว่ารถ Uber จะมาถึงภายใน5นาทีอีแวนเลยขอตัวไปหยิบเสื้อผ้าของพวกเธอที่อยู่ในตู้อบพอหยิบเสื้อผ้ามาแล้วอีแวนก็มองออกไปข้างนอกบ้านนะครับก็เห็นว่ารถแท็กซี่มารอแล้วเขาจึงรีบออกไปตามสาวๆแต่ว่าก็หาตัวพวกเธอไม่พบพอเดินไปเรื่อยๆก็ได้ยินเสียงพวกเธอดังออกมาจากห้องน้ำอีแวนก็ได้ตะโกนเรียกหน้าห้องน้ำนะครับแต่ว่าไม่มีใครเปิดประตูออกมาเลยรอสักพักอีแวนก็เลยบอกว่างั้นผมจะเดินเข้าไปแล้วนะแต่สัญญาว่าจะไม่มองอะไรทั้งนั้นพออีแวนเปิดประตูเข้าไปนะครับก็เจอทั้งสองสาวนั้นได้แก้ผ้าอาบน้ำอยู่แล้วทั้งสองคนก็บอกว่าอีแวนมาสนุกกันเถอะมันจะเป็นความลับระหว่างพวกเราเท่านั้นจากนั้นทั้งสองสาวก็ได้เข้าไปลุมกอดอีแวนนะครับอีแวนก็ได้ขัดขืนบอกว่าผมทำไม่ได้ผมมีครอบครัวแล้วแต่ว่าเมื่อโดนลูบไล้ไป อีแวนก็ไม่สามารถขัดขืนได้ จากนั้นทั้ง3คนก็ได้มีเซ็กกันอย่างเมามันนะครับ อีแวนก็ได้นอนหลับภายใต้อ้อมกอดของทั้งสองสาว พอตื่นเช้าขึ้นมา อีแวนก็ไม่เจอพวกเธอแล้วนะครับ เขาเลยเดินไปดูทั่วๆบ้าน ก็ไปเจอพวกเธออยู่ในห้องครัว และตอนนี้พวกเธอก็ได้ทำอาหารเช้า จนห้องครัวเละไปหมดเลย พวกเธอนั่งกินอาหารอย่างมุมมาม เหมือนจะแกล้งอีแวนนะครับ เอาข้าวของปาใส่กันไปทั่วห้องครัว จนอีแวนรู้สึกโมโห แล้วก็บอกว่าพวกเธอควรจะกลับได้แล้วนะ อยู่ที่ไหนกันเดี๋ยวผมจะไปส่ง และตอนนั้นเองภรรยาของอีแวนก็ได้วิดีโอคอลเข้ามานะครับ อีแวนเลยต้องออกไปคุยด้านนอกบ้าน แล้วก็บอกกับเธอไปว่าตอนนี้ทุกอย่างโอเค งานใกล้จะเสร็จแล้ว พอวางสายไปอีแวนก็ได้เดินกลับเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็บอกให้ทั้งสองสาวรีบไปแต่งตัว แล้วไปเจอกับเขาที่หน้าบ้าน อีแวนยืนรออยู่พักใหญ่ๆนะครับ ก็ไม่มีใครออกมาเลย เขาจึงเดินกลับเข้ามา แล้วก็พบว่าทั้งสองสาวยังไม่ได้แต่งตัว แล้วก็ได้เอาปากกาไปขีดเขียนที่งานศิลปะของภรรยาของเขา นั่นมันทำให้อีแวนโกรธมากนะครับ เขาได้เข้าไปห้าม แล้วก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อจะโทรไปแจ้งตำรวจ บอกว่ามีคนบุกรุก แล้วทั้งสองสาวก็บอกขึ้นมาว่า คิดให้ดีๆนะ เรื่องคดีพรากผู้เยาว์มันติดคุกนานนะ 15-20 ปี และหลักฐานของพวกเราก็ยังมีอยู่ เพราะว่าพวกเรายังไม่ได้อาบน้ำเลย อีวานก็เลยบอกไปว่านี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ถ้ายังเป็นผู้เยาว์อยู่แล้วพวกเธอเป็นแอร์โฮสเตสได้ยังไง แล้วทั้งสองสาวก็ได้หัวเราะขึ้นมานะครับ แล้วก็บอกว่านั่นมันในทีวี คุณเชื่อเราจริงๆเหรอ อยากจะดูบัตรประชาชนของพวกเราไหมล่ะ แล้วอีวานก็เลยบอกขึ้นมาว่า พวกเธอต้องการอะไร ต้องการเท่าไหร่ ทั้งสองสาวก็บอกไปว่า พวกเราไม่ต้องการเงิน พวกเราไม่ใช่อีตัว แค่อยากจะรู้ว่าถ้าภรรยาของคุณรู้เรื่องนี้เข้า เธอจะคิดยังไง แล้วจากนั้นทั้งสองสาวก็วิ่งเข้าไปในบ้านนะครับ เพราะเห็นว่าอีวานจะตรงเข้ามาทำร้ายพวกเธอ แล้วในที่สุดอีวานก็ได้ดันเจเนซิสไปจนชิดกำแพงนะครับ ตอนนั้นเองเจเนซิสเธอก็พูดขึ้นมาว่า ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าคุณจะกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้ แล้วอีวานก็เอื้อมไปหยิบโทรศัพท์โทรไปที่ 911 แล้วบอกว่ามีคนบุกรุกมาที่บ้านของผม แต่เจเนซิสเธอได้ตัดสายไปก่อนนะครับ แล้วก็บอกขึ้นมาว่ามันไม่สนุกแล้ว ไปส่งพวกเราเถอะ เราจะกลับบ้าน แล้วอีวานก็ได้ขับรถไปส่งพวกเธอที่บ้านนะครับ พอกลับมาถึงบ้าน อีวานก็ได้มาเก็บกวาดบ้านทำความสะอาด เพราะตอนนี้บ้านมันรกมากเลย แล้วคืนนั้นอีวานก็ได้นั่งทำงานต่อจนดึกนะครับ แล้วมันก็เหมือนเดิม อีวานได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เขาจึงลุกออกไปดู ที่กลางบ้าน เขาเห็นกรอบรูปตกอยู่ที่พื้น เขาจึงก้มลงไปเก็บ ตอนนั้นเอง มันก็มีใครคนหนึ่งฟาดที่หัวอีวานอย่างจัง จนเขาสลบไป พอฟื้นขึ้นมา อีวานก็พบว่าตัวเองถูกมัดอยู่ที่เตียง ใช่แล้วครับ ทั้งสองสาวคนเดิม ย้อนกลับมาหาอีวานอีกครั้งหนึ่ง แล้วจากนั้นเบลก็ได้ไปใส่ชุดนักเรียนของลูกสาวของอีวานนะครับ แล้วขึ้นมาคร่อมอีวานที่นอนอยู่บนเตียง จากนั้นเธอก็โยกไปโยกมาให้เหมือนว่ากำลังมีเซ็กกัน ส่วนเจเนซิสนั้นเธอก็ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้ พอถ่ายไปได้สักพักหนึ่งเธอก็ออกไปหาอะไรกิน ปล่อยให้อีวานกับเบลโยกกันต่อไปบนเตียงนะครับ แล้วตอนนั้นเองเชือกที่มัดมืออีวานอยู่มันได้หลุดออก อีวานเลยได้ผลักเบลให้ตกไปที่พื้น แล้วก็แก้มัดตัวเอง จากนั้นอีแวนก็วิ่งไปหาเจเนซิสที่กำลังกินขนมเค้กอยู่นะครับ ทั้งสองคนได้ต่อสู้กัน อีแวนได้บีบคอเจเนซิสแต่ว่าเจเนซิสเธอถือส้อมอยู่ในมือ เธอเลยได้เอาส้อมแทงไปที่หัวไหล่ของอีแวน อีแวนได้ล้มลงกับพื้น แต่เจเนซิสเธอยังบิดส้อมที่มันทิ่มเข้าไปในหัวไหล่ของเขา จนอีแวนได้สลบไป พออีแวนฟื้นขึ้นมา เขาก็ถูกจับมัดอยู่กับเก้าอี้นะครับ แล้วเจเนซิสก็ถามว่าจะให้ลงโทษคนที่มันนอกใจเมีย แล้วไปนอนกับเด็กๆ ยังไงดี เธอมี choice ให้อีแวนเลือก คือ 1. ให้ไปติดคุก 2. ให้ตัดอัณฑะทิ้ง และ 3. มอบความตายให้กับมัน แล้วเบลก็ได้หยิบรูปครอบครัวของอีวานมาให้อีวานดูนะครับ แล้วก็ถามว่าคิดยังไงกับพวกเขา อีวานก็บอกไปว่า ผมรักพวกเขามาก ผมเป็นพ่อที่ดีนะ พวกสาวๆก็เลยแย้งขึ้นมาว่า ถ้าคุณรักครอบครัวจริง แล้วทำไมถึงมายอมนอนกับพวกเรา รู้ไหมครอบครัวของคุณเป็นเหยื่อความโสโครกของคุณ ความน่าสะอิดสะเอียนของคุณ พฤติกรรมผิดศีลธรรมในตัวของคุณ ลูกทั้งสองคนของคุณ ไม่ควรจะมีพ่อแบบคุณ แล้วเจเนซิสก็สรุปว่าจากคำถามและ choice ที่เลือกก็คือ ความตาย อีแวนก็เลยได้พูดขึ้นมาว่า พวกคุณจะฆ่าผม แค่ผมไปนอนกับพวกคุณเนี่ยนะ จริง ๆ แล้วพวกคุณเองต่างหากที่อยากจะมีอะไรกับผม พวกคุณมาที่บ้านของผม พวกคุณมากันเอง ผมเรียกรถจะให้ไปส่งพวกคุณ พวกคุณก็ไม่ยอมไป พูดยั่วยวนผมทุกอย่าง แล้วจะให้ผมทำยังไง พวกคุณเองต่างหากที่ต้องการมัน แล้วเจเนซิสก็พูดขึ้นมาว่า พวกเราจะปิดชีพคุณพรุ่งนี้ตอน6 โมงเช้า จากนั้นทั้งสองสาวก็ได้ไปที่สนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ลงมือขุดหลุมเพื่อจะได้ฝังศพของอีแวน ส่วนอีแวนนั้นก็ได้แต่จ้องมองสองสาวจิตวิปริตที่จะลงมือฆ่าเขาในวันรุ่งขึ้น หลังจากขุดหลุมเสร็จแล้ว พวกสาวๆก็ได้มาเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วหลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เข้าไปทำลายข้าวของในบ้านของอีแวน งานศิลปะของภรรยาเขาโดนทำลายไม่เหลือเป็นชิ้นดี เอาปากกาไปเขียนตามฝาผนังต่างๆ เอามีดไปทิ่มเบาะโซฟาให้ขาด ตอนนี้บ้านทั้งหลังเละไปหมดแล้วครับ และเมื่อถึงเวลา6 โมงเช้าทั้งสองสาวก็ได้พาตัวอีแวนมา จับเข้ามัดแล้วโยนใส่ลงไปในหลุม พวกเธอลงไปจับอีแวนให้นั่งอยู่ในหลุม ก่อนที่จะเอาดินกบร่างของเขาเอาไว้ ตอนนี้อีแวนก็จะมีเฉพาะส่วนที่เป็นหัวนะครับ ที่โผล่ขึ้นมาจากดิน แล้วอีแวนก็บอกไปว่า อย่าฆ่าเขาเลย จะให้เขาทำอะไรเขาจะยอมทำทุกอย่าง ทางสองสาวก็เลยบอกไปว่า ถ้าคุณยอมโทรไปสารภาพกับภรรยาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ภรรยาของคุณฟัง พวกเราอาจจะไว้ชีวิตคุณก็ได้ แล้วเจเนซิสก็ได้ต่อโทรศัพท์ไปถึงภรรยาของอีแวนนะครับ อีแวนก็บอกไปว่า ที่รักผมมีเรื่องจะสารภาพ ว่าผมถูกจับตัวมาให้โทรแจ้ง 911 ด้วย แต่ว่าเจเนซิสได้ตัดสายไปก่อนนะครับ แล้วเธอก็บอกว่าอีแวนคุณนี่ไว้ใจไม่ได้จริง ๆ เลยนะ จากนั้นเธอก็ได้หยิบแผ่นหินขึ้นมานะครับ กะว่าจะทุ่มลงไปที่หัวของอีแวน อีแวนก็ได้มองด้วยความตกใจ ได้แต่ตะโกนร้อง ดิ้นรนว่าอย่าทำเขาเลย และเมื่อถึงจังหวะที่จะทุ่มแผ่นหินลงมานะครับ เธอก็ได้ทุ่มมาที่ข้างๆหัวของอีแวน ส่วนอีแวนนั้นเขาก็ได้ตกใจสุดขีด นึกว่าตัวเองนั้นจะต้องตายไปซะแล้ว จากนั้นเจเนซิสก็เลยถามไปว่า คุณคงไม่คิดว่าเราจะฆ่าคุณจริง ๆ ใช่ไหม นี่มันแค่เกมอีแวน และพวกเราจะต้องไปเล่นเกมนี้กับคนอื่นๆอีก ก่อนที่จะจากไป พวกเธอก็ได้โพสต์คลิปคลิปหนึ่งนะครับ ไปที่ Facebook ของอีแวน มันเป็นคลิปตอนที่อีแวนถูกจับมัดอยู่กับเตียงนะครับ แล้วเบลก็ขึ้นไปขย่มเขา จากนั้นพวกเธอก็ได้ทิ้งโทรศัพท์เอาไว้ให้อีแวนดูคลิปของเขานะครับ พอโพสต์ไปได้ไม่นาน ก็มีคอมเมนต์ต่างๆ นานามาต่อว่าอีแวน มีบางคนถึงกับเลิกเป็นเพื่อนไปเลยนะครับ อีแวนนั้นรู้ดีว่าผลที่จะตามมาจากคลิปนี้เป็นยังไง และเขาก็จะต้องทำใจยอมรับให้ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ